ตัวเล็กก็ชอบกินเมื่อวาน <laughs> เขาก็ชอบแหละหนังไก่ แล้วก็ กินเข็นเอา ไก่ เอาข้าวเหนียวไปด้วยห่อหนึ่ง
สับละเอียดนะคะ 60 บาท
สวัสดียามเช้า เช้าเช้าครับผม เช้าได้ ของว่างๆเช้าแล้วครับ เปิดหน้าบ้านแล้วเช้าแล้วครับผม วันนี้วันศุกร์ก็จะ <coughs> งานข้างนอกก็จะหยุดกันครับผม อยู่ร้าน ข้าวเหนียวไก่ทอด แล้วก็มีข้าวเหนียวหนังไก่ ทอดกรอบๆอร่อยครับเช้า กินง่ายๆ ร้านขายหน้าบ้านครับผม นะขายอยู่หน้าบ้านหน้าร้าน ของเยอะมาก ฝนตกเมื่อวานครับ น้ำยังขังอยู่เลย ตก 2 วันติดแล้ว ถ้าตกบ่อยวันเดียวก็เว้น 3 วัน 4 วันตก บางวันตกหนัก บางวันก็ตกเบาๆ โอเคครับผม สวัสดีเช้าทุกท่าน